ครั้งแรกในไทยกับการประมูลรถในงาน Bangkok Used Car Show สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถึงวันที่ สอง เมษายนนี้ เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา บริษัทสยามอินเตอร์การประมูลจำกัด และบริษัทคาออนจำกัด ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับการเปิดตัว งานการประมูลรถยนต์มือสอง ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้ ในงานมอเตอร์โชว์ที่ Impact เมืองทองธานี โดยใช้ชื่องานว่า Bangkok Used Car Show สองพันยี่สิบสาม โดยมีนายสิทธิศักดิ์มหาสิทธิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดออนไลน์ได้กล่าวว่า เป็นครั้งแรกในประเทศไทย ที่มีการจัดงานรถยนต์มือสอง ในงานมหกรรมรถยนต์มือสอง ซึ่งจัดพร้อมกันกับงาน International Motor Show มาพร้อมกับทีมงานฟันปาร์คที่แปลกและแหวกแนวไม่เหมือนใคร พร้อมทั้งยังรวบรวมกิจกรรมการแสดงโชว์ต่างๆมากมาย อาทิเช่น มายากล กายกรรม และขบวนกรุ๊ปภายในงาน สนุกกับสีสันการซื้อขายรถยนต์มือสอง ซึ่งไฮไลท์ของงานนี้ ทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลจำกัด และบริษัทคาออนจำกัด ยังออกแคมเปญแจกรถยนต์ used car มูลค่ากว่า สามแสน บาท ให้กับลูกค้าผู้ซื้อใช้ หรือผู้ที่เข้าร่วมประมูล